กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมMeeSUWATนะ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Transformers Crossfire ใน Roblox นะครับผมก็คือมันมีตัวละครฝั่ง Autobot มาใหม่ใช่ไหมทุกคนก็คือ Sideswipe อะนะซึ่งผมได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับผมแต่ก็ขอโทษเลยนะที่มาเล่นช้าไปหน่อยนะทุกคนไอ้ Sideswipe เนี่ยทุกคนจะราคา หกพัน บาทเลยนะ หกพัน Energon นะครับผมผมมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็แพงกว่า Optimus นะทุกคน Optimus น่าจะ ห้าพัน มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นค่า stat เลือดน้อยมากๆเลยนะถ้าให้ผมเอาไปเทียบก็คือคล้ายๆกับแจ๊สนะทุกคนเหมือนเป็นตัวรุ่นอัปเกรดของแจ๊สนะครับผมแต่ว่าแจ๊สต้องเข้าใจด้วยนะมันราคาแค่ห้าร้อย Energon เท่านั้นนะทุกคนก็เป็นว่าเราลองไปดูรีวิวกันดีกว่านะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะโอเคครับทุกคนก่อนที่จะไปดูตัวละครอย่าง Sideswipe นะฝากกดไลค์กดติดตามช่องMeeSUWATให้หน่อยนะทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยหกสิบเก้าไลค์จะดีใจมากๆนะทุกคนถ้ากดติดตามได้จะดีมากเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเสียเวลามาเยอะแล้วนะไปดูกันเลยมาครับทุกคนตัวละครอย่าง Sideswipe มันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเวลาเดินก็จะแบบฟืบสไลด์เหมือนสเก็ตนะทุกคนผมว่าเท่มากเลยนะส่วนตอนวิ่งจะเป็นการแบบเนี่ยล้อหมุนอย่างเดียวนะทุกคนเหมือนแบบแมวเป็นล้อรถไปนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Sideswipe นะครับผมไอตัวเลขกับบังผมไม่ค่อยชอบตัวเลขกระสุนมันบังเลยนะอุตส่าห์ทำมาสวยๆเขาน่าจะแบบเอากระสุนไปอยู่ขวาล่างอะไรประมาณนี้นะทุกคนถ้าสังเกตนะทุกคนเวลายืนมันจะแบบเอนตัวไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าตัวแบบมันต้องทรงตัวกับล้อมันเนี่ยทุกคนซึ่งผมว่าเท่นะตามในหนังเลยนะทุกคนขนาดตัวผมลองไปวัดมาแล้วนะมันจะสูงประมาณ Bumblebee นะครับผมอันนี้ skill ปืนก็จะเป็นอย่างนี้ปืน นี่อันนี้กดทีเดียวนะทุกคน จะเป็นปืนคู่นะครับผมยิงออกทีละสามนัดก็รวมเป็นสองกระบอกก็เป็นทีละหกนัดเลยนะทุกคนปึ๊บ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 เฮ้ย barricade มา barricade มายิงยิงยิงตายโอ้โหปืนแรงมากครับผมอันนี้ก็จะเป็นปืนที่สองครับผมปืนที่สองก็เป็นปืนคู่เหมือนกันนะ ตุ้มเฮ้ยตัวรองมาแล้วมาแล้ว จึ๊บอ้าวหนีหนีหนีเออให้ออปติมัสจัดการไปดีกว่าปืนคู่เป็นอย่างนี้นะทุกคนจิ้วจิ้ว ก็ทั้งหมดแปดนัดนะทุกคนเพราะว่ายิงเป็นคู่ไงโจมตีระยะใกล้นะอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบเป็นการควงนะทุกคนเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เป็นการหมุนตัวนะตอนสุดท้ายซึ่ง damage Sideswipe นี่แรงมากเลยนะทุกคนกด E ค้าง ชึบอ่าเป็นการควงไปเลยนะ ชึบนี่เท่ว่ะ อันนี้กันนะทุกคน <laughs> กันยังกับยืนแบบยืนกอดอกอะโคตรเท่ถ้าเกิดเดินไปแล้วกันไปด้วยก็จะแบบ จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็ช้าๆหน่อยนะอู้แต่ผมชอบ detail ด้านหลังทุกคนเห็นปะ คือเป็นเหล็กเลยมีโช้คมีสปริงอะไรแบบ โคตรสวยอะสวยจริงสวยจริงต่อไปจะเป็นร่างแปลงรถนะครับผมแปลงร่าง นี่ตามในหนังเป้เลยแบบมีม้วนตัวเพื่อแปลงร่างโอ้โหดูรถครับผมดูรถอืมเบรกเบรก เฮ้ยโอ้โหตกใจแจ๊ดผมไม่รู้ว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์ป่ะนะถ้าโดนก็คือน่าจะเสียเวลากับ map นี้ไปเยอะเลยนะสักพักโดนปิดโอ้ ดูดิเหมือนรถจริงๆเลยมีโอกาสโดนลิขสิทธิ์นะทุกคนอันนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นร่างรถธรรมดาใช่ไหมล่ะเราลองกดที่ขวานะ นี่อันนี้เหมือนในหนังเลยนะทุกคนที่เราเห็นตอนในเป็นรถอย่างนี้นะ สวยสวยยิงออกมาไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนระเบิดนะทุกคนเป็นปืนปืนกลนะไม่รู้จะติดระเบิดไว้ทำไมเยอะบนหัวรถเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเราลองไปลุยกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะแรงแค่ไหนนะโหดแค่ไหนนะ ตัวราคาหกพันน่ะเฮ้ยเจอใครเจอใครเฮ้ยบนคัตเชอร์บนคัตเชอร์อืมไอ้ฟัน เออฟันเอ้ยวิแรงแรงแรงโจมตีธรรมดามันแรงมากเลยทุกคน melee melee โจมตีระยะประชิดตาตีมใช่ไหม อืมตายอุ้ย ยิงออกมาทีละสามนัดด้วยทุกคนผมชอบปืนแบบนี้มากเลยนะเวลาเล่นเกมอะไรพวกแบบยิงปืนเนี่ย มันแบบ อืมอืมเอาดิเอาดิปืนระเบิดอืมตาย แรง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 คล้ายๆแจนะทุกคนแต่ผมว่ามันถือว่าหรูเลิศกว่าอีกนะเพราะตัวราคามันแพงอะนะ <laughs> ตามตังตามตังยิ่งแพงยิ่งโหด ชึบ เอ้ยลอยตัวนี้ดีกว่าไอ้ Bone Crusher ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยอย่าตายนะ อืมอืมอืมหนีหนีเฮ้ยแปลงร่างยิง เฮ้ยเฮ้ยแปลงนี่เอาเอาแม่งไม่ยิงอีก โอเคตายครับผมวู้ไอ้ Sideswipe นี่เป็นตัวที่วิ่งไวมากเลยทุกคน speed speed ชื้อพุ่ง Bone Crusher Bone Crusher ไกลๆครับผม ตายไหมตายไหมตาย ไปไปไปตามต่อตามต่อโอ้ฝั่งนู้นเอ้ยสูสีวะทุกคนมาเรามาวะสูสีบ้าแล้วทุกคน ดูคะแนนทุกคนดิยี่สิบเก้าต่อศูนย์โอ้โหฝั่งนู้นมาเล่นเกมจริงเปล่าวะ เฮ้ย มันได้เล่นเกมจริงวะเนี่ย คือไม่ได้ว่านะแต่แบบ ไม่ได้ฆ่าใครเลยเหรอวะงงดูดิมึงไม่ยิงกูวะ มันโดดอย่างเดียวเลยทุกคนงงมันวะ อะไรวะเนี่ย อืมเอาดิเอาดิเออเสพอีกสอง เฮ้ยสามสิบสองต่อศูนย์มันบ้าไปแล้วเนี่ยผมฆ่าไปเก้าอีกสองคนเป็นแปดเลยวะโอ้โห <laughs> ฝั่งนู้นมันจะสู้ไงวะมันไม่มีตัวโหดแน่เลยทุกคนเฮ้ยนี่แอบอยู่แอบอยู่อืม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  เฮ้ยกระสุนบั๊กทุกคน บนหน้าจอมีสามสิบสองนัดแต่เป็นปืนระเบิด <laughs> กระสุนบั๊กโอ้เฮ้ยบั๊กว่ะบั๊กว่ะโอ้ยโกงโกงโกงเลย นี่ขนาดเต็มนะยังยังโกงเขาอีกเฮ้ยเราลองไปยิงดิทุกคน เฮ้ยแม่งเป็นบั๊กที่แปลกว่ะ ดูดูเฮ้ยโคตรเจ๋งโอ้แล้วปืนแรงเลยนะ ไม่ใช่แบบดูดูอืมอืมอืออือ <laughs> ไอ้เกมแม่งบั๊กว่ะทุกคนไม่เอาไม่เอาลองกดรีใหม่ดิชึบชึบ โอเคเป็นปืนธรรมดาแล้วผม <laughs> อ่าแม่งเกรียนไว้เลยแกปึ๊บแปลงร่างตามเลยผมว้าวอืมหนีไปไหนจ้า เฮ้ยไปแล้วหุ่นรถแม่งไวว่ะไอ้บาริเคดอะ เฮ้ยไปไหนแล้วทุกคน นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วอะไรอะไรอะไร อย่าหนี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 ครับโอ้โห ตายไปตัวฟรีดูตามตังเว้ย <laughs> โอ้โหฝั่งออโตบอทนี่ฝั่งนู้นออกหมดแล้วทุกคนไม่น่าเลย กระจายทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ยังศูนย์อยู่เลยอะฝั่งนู้นคือแบบไม่มีทางชนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยยากมากรอรอรอยิงรอยิง หนึ่งสองสามสี่จึงสองโอเคตายครับผมวู้เฮ้ยอืมอะไร ฟันฟันฟัน โอ้เดี๋ยวนี้การเขาเรียกว่าอะไรนะการล้าอะทุกคนมันเราจะได้สิบห้า สิบห้าในจอนะก็คือยังได้ตังค์อยู่นะทุกคนโอ้แต่แม่งแม่งแม่งเท่จริงๆนะทุกคนลองดูแบบ ล้อเหล็กอะไรพวกนี้ดีแบบ ว้าว สวยมากอะ เฮ้ยอืมอืมเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาสิ โอ้ตัวนี้น่าจะปั๊มตังค์ง่ายมากเลยนะทุกคน ผมอยากรู้แล้วว่าตัวต่อไปเขาจะเอามาเป็นอะไรนะแต่น่าจะเป็นฝั่ง Decepticon นะ ไม่ Soundwave ก็ Shockwave อันนี้ผมเดาไว้นะทุกคน คือฝั่ง Autobot มันดูดิห้าสิบต่อศูนย์เนี่ยคือมันจะเอาอะไรไปชนะวะมันต้องเอาตัวโหดๆกลับมาแล้วล่ะกลายเป็นว่าแบบมีแต่คนเล่นฝั่ง Autobot เนี่ยไม่มีใครอัปเดตฝั่งนู้นเนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตมาฝั่ง Decepticon นะทุกคนใครเล่น Decepticon ช่วงนี้ก็ขอโทษนะซวยไปช่วงนี้ เจอแต่ตัวโหดเนี่ย อืมตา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 มอยู่ไหนวะนู่นนู่นนู่นผมเจอแล้ว ไม่ให้หนีหรอกครับพี่ ไม่ให้หนีหรอกครับไม่ให้หนีหรอกครับไม่ให้หนีหรอกครับไม่ให้หนีครับเออตาย วู้โอ้ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวดูนะเวลาเราขับรถใช่ไหมทุกคนแล้วเรา แปลงร่างแล้วกระโดดอะโอ้โห แม่งโคตรเท่อะเท่จริงเท่จริง อ่าชนะแล้วผมได้เจ็ดสิบห้าในจอแน่นี้ถ้าวิ่งผมชอบมากเลยนะมันแบบเป็นการสไลด์ฟีดไปเรื่อยๆแต่ถ้าเดินปกติมันจะแบบเหมือนเล่นสเก็ตนะทุกคนแต่เวลาวิ่งนี่คือแบบล้อหมุนฟืดสไลด์ไปเลยอะปีนตึกปีนตึกไปดูที่ข้างบนมีตัวอะไร map นี้ผมไม่ค่อยชอบเลยมันมืดนะทุกคนทึบ ใจเอ๋ เจอใครไหมพุ่งไปข้างหน้าเลยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอเบ้าเจอเบ้าเอายืนนิ่งโดนฟันดิพี่โดนฟันดิเข้ามาไม่เล่นนะโดนเสร็จไปตัวนึงคือ damage ดาบของ Sideswipe มันแรงมากเลยนะทุกคนเอ้ย Starscream Starscream อืมอืม ตายไหมเอาดิตายเสร็จไปอีกตัวครับวู้ damage มันแรงนะทุกคนแต่มันบางบางบางเกินบางเหลือเกินเลยแหละ เฮ้ยอ๋อออปติมัส <laughs> นัวฝั่งนู้นเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอ Starscream Starscream อืมอืมอืมตายไหมตายไหมเออตายโอ้โหแต่ตัวเราเกือบตายอะบางเกิน แปลงร่างแปลงร่างหนีก่อนหนีก่อนมาแล้ว โอ้รถรถมันสวยจริงๆนะจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> เล่นไปเล่นมา map โดนปิดอันนี้มันก็ไม่เอานะขายวิญญาณเกมนี้ไปนานไปเยอะเกินโอ้ฝั่ง Decepticon มีแค่สี่ตัวเองนะทุกคนน้อยมากเลยนะไม่ได้ยิงเยอะๆเลยอยากแบบเต็มห้องเลยอะจะได้ลุยเยอะๆนะทุกคน ชึบ เฮ้ย อืมอืมอะไรนะอืม Bone Crusher Bone Crusher ตามไปเอ้ยไปไหนวะ ตายนี่แน่เลยทุกคนอ้าวมีคนช่วยข้าว่ะเดี๋ยวนี้เขาช่วยข้าแล้วได้สิบห้านะจอนะทุกคนผมว่าแหลมเลยนะจะได้แบบฟาร์มง่ายขึ้นนะทุกคนเอ้ยมันอยู่ไหนก็หมดวะนี่นี่ Starscream Starscream เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย Bone Crusher โอ้ยปืนไฟปืนไฟเฮ้ยปีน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  เฮ้ยพี่ reload เออตายโอ้ยเกือบตายทุกคนวู้ โอ้ยบางจริงบางจริงต้องเล่นระยะหน่อยนะเนี่ยและปืนที่สองนี่คือก็กระสุนน้อยอยู่นะทุกคนแต่ว่าแรงแรงมากมันยิงออกมาเป็นคู่ไงก็เหมือนมีแปดนัดนะทุกคน เดี๋ยวละ Bone Crusher ตามมาไปเลย อืมอืมอืมเอาดิ เอาดิ ไปไหนไปไหนเอาดิเสร็จโอ้โหโดนไอ้นี่ยิงตั้งเยอะโดนฆ่าแทนทำไมมีแต่ Starscream มันไม่เจอพวกเมกาทอนอะไรแบบอ้าวชนะแล้วครับผมสวยแลมเป็ดมาเราลองแบบโหดๆเลยแล้วกันฝั่ง Decepticon มีกี่ตัวมาเนี่ยผมอยากแบบได้แบบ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 โหดๆเลยอะอยากได้เยอะๆอะตัวใหญ่อะไรพวกเนี้ยแบ็คเอาอะไรพวกนี้ทุกคน นั่นนั่นแจ๊ดเหรอวะอ๋อนั่นแจ๊ดนั่นฝั่งนู้นโถอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเกิด อืมยิงยิงช่วยช่วย อืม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  เออตายโอ้โหยิง Starscream ตายนี่คือก็ก็แรงอยู่นะทุกคน แรงมากเลยด้วยไม่ใช่แรงอยู่นะคือแรงเลยล่ะวืบเฮ้ยเจอเจอ Barricade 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 ออกครับตายหนึ่งตัว ไป let's go คือความสมดุลในเกมมันไม่มีนะผมสังเกตดิหกต่อศูนย์ละเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ชื่อปึ๊บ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 ตายวู้โอเคครับทุกคนสำหรับการรีวิวตัวละครอย่าง Sideswipe ใช่ไหมที่ราคา หกพัน บาทและค่อนข้างที่จะเก่งรวดเร็วแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะบางมากๆเลยนะทุกคนบางทีถ้าเกิดไปเจอตัวแบบเมกาทอนหรือแบ็กเอาอะไรพวกนี้ที่ราคาเป็นหมื่นเลยทุกคนอาจจะสู้ลำบากนะครับผมอาจจะต้องลุมมานะแต่สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวฟาร์มแบบวิ่งเร็วไปยิงลูกตามตุ้มตามยิงระเบิดเนี่ยเนี่ยดูนะปูปับปูปับปูปับเนี่ยตายแล้วโคตรไวตะกี้มีเพื่อนช่วย <laughs> ก็เป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะผมตัวละครนี้นะและอยากให้มีเกม Transformers Crossfire ใน Roblox ต่อๆไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง สองร้อยหกสิบเก้า ไลค์จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะทุกคนก็เป็นว่าเจอกันคลิปหน้าผมบายวู้แปลงร่างโชว์นี่ งอ หนีกระโดดโคตรเท่ <laughs>